สมัยก่อนนี่รถพวกนี้นี่อยู่ในใจครับอยู่ในใจแน่นอนต่ำกว่าปีแปดหกนะแม่แต่ละคนสตาร์ทตอนนี้ต้องต้องคนที่รู้จักรถพวกนี้ดีๆต้องมีสี่สิบขึ้นทั้งนั้นแหละครับตอนนี้สมบูรณ์ทับดิมอยู่อันดับหนึ่งเลยนะครับกาวิดคาเลสเวิร์กอยู่อันดับสองนะครับ อำพลพรมช่วยนะครับจากแว็กซี่เมื่อกี้นะครับโอ้โหบุกขึ้นมาน่าดูเหมือนกันอำพลพรมช่วยนี่ปีนี้นี่บู๊เหลือเกินนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับฟอร์ดก็แหมเหล่าบรรดาฝูงฟอร์ดบอกยอมไม่ได้ครับ ฝูงฟอร์ดนี่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเรียกว่าแหมมีลูกเรียกว่าขับรถดีนะครับขับรถไม่ได้เกเรอะไรนะครับเอาละครับตอนนี้สมบัติโอท็อปจะกลับมาได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ้โห อี สามสิบ Thailand อื้อหือรถเร็วน็อกอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับ สมบูรณ์ทับทีมจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนเอาละครับป้าย last lap ขึ้นมาแล้ว ดูซิใครจะได้แชมป์ในรุ่นนี้ครับ สมบูรณ์ทับทิมหรือเปล่าแชมป์ คนแรกของเรโทรคาในสนามที่หก อ่าโทษทีนะครับในสนามที่หนึ่งแม่เรียบร้อยครับสมบูรณ์ทับทิมอันดับสองนะครับเป็นของแฟรงค์ตะวันนะครับ อันดับสามนะครับอนุกรพัวเจริญนะครับแม่เรียบร้อยกันไปนะครับ นำคุณผู้ชมมาดูการแข่งขันในรุ่นของ เอฟ สิบ นะครับแชมป์ car แล้วก็แชมป์ car junior นะครับแหมขอบคุณ สาม เค แล้วก็ Nitto ที่ส่งสาวๆมาติดป้ายสตาร์ทอันดับหนึ่งเป็นของมาวินบุญติดตามมาด้วยเดวิดอยู่เป็นสุข โทมัสราวดอฟนะครับ แล้วก็น้องนุชนะครับชนิดานะครับไล่กันขึ้นมาตอนนี้นะครับโอ้ยเป็นรอบแรกของการแข่งขัน แต่ว่านี่เป็น race สองนะครับก็คืออ่าเมื่อวันเสาร์เราแข่งกันมาหนึ่ง race นี่เป็นภาพการแข่งขันในวันอาทิตย์แล้วนี่เป็น race ที่สองนะครับมีรถเสียหายรถพังไปแต่ว่าการแข่งขันยังคงต้องดำเนินอยู่อันดับหนึ่งเป็นของ มาวินเดวิดพนิดาโทมัสราวดอฟอดีศักดิ์สุขสว่างพีรวัตรตะวันทรง หัตไทยชัยวันโอ้โหหัตไทยนี่ตอนนี้อยู่ข้างหลังนี่ต้องไล่อย่างเดียวแล้วครับตอนนี้แต่ละคนนี่แม่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดนะครับรุ่นนี้นะครับใช้น้ำหนักนะครับใครจะใช้ยางอะไรก็เอาไปบวกน้ำหนักเขาจะมีค่ากำหนดไว้นะครับเป็นรุ่นที่ขับสนุกอีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันถ้าใส่ล้อสิบแปดน้ำหนักต้องขนาดนี้ใส่ล้อสิบห้าน้ำหนักขนาดนี้ใช้ยาง slick น้ำหนักขนาดนี้ยางเรเดียนขนาดนี้ นี่เป็นกฎของ ทางราชยานยนต์ที่ตั้งไว้นะครับ นำเสนอโดยอาจารย์ศิริบุญเนาถิ่นสุขนั่นแหละครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่แกสร้างไว้ เราเป็น เรียกว่าอนุชนคนรุ่นหลังเลยต้องสานต่อนะครับโอ้โหตอนนี้หัตถไทยชัยวันครับ ดึงยาวขึ้นมาเลยครับโทมัสราวดอฟนี่แม่ไม่ธรรมดากันโอ้โหโทมัสดึงรถเข้าไปเลยครับสไลด์ท้ายนิดนึงอ่า แต่ว่าวันนี้โทมัสนี่รถจริงยังไม่เสร็จนะครับต้องเอาคันนี้มาวิ่งก่อนเพื่อที่จะเก็บคะแนนไว้นะครับอันดับหนึ่งนี่โอ้โหยิงยาวอยู่นี่ครับมาวินบุญอิดครับขับดีมากๆเดวิดอยู่เป็นสุขหัดไทยโอ้โหหัดไทยเสียบที่ เอส หนึ่ง เลยครับทำให้ดูว่านี่เสียบอย่างนี้ถ้าจะเสียบต้องไปอย่างนี้แล้วแล้วก็ไปได้ครับในการเสียบตรงนั้นนี่เขาพยายามสร้างเส้นตรงนะครับ ถ้าเส้นตรงมีมากเท่าไหร่รถก็เร็วเท่านั้นนะครับตอนนี้อันดับหนึ่งนะครับโอ้โหยังคงเป็นของมาวินอันดับสองหัตถไทยชัยวันอันดับสามอดิศักดิ์อ่าอันดับสามเป็นเดวิดอยู่เป็นสุขแล้วก็ตามด้วยอดิศักดิ์สุขสว่างนะครับโอ้โหตอนนี้ไล่กันอยู่นะครับเอาแล้วครับอดิศักดิ์สุขสว่างนะครับไล่อยู่กับพิรัตน์ตะวันทรงนะครับ ตอนนี้หัตถไทยชัยวันยังคงเป็นคันนำโอ้เนี่ยแหละครับมาวินบุญอิดนะครับโอ้โทษทีนะครับมาวินบุญอิดยังเป็นคันนำแล้วก็ตามมาด้วยหัตถไทยชัยวัน ดูสิครับหัตถไทยชัยวันจะไล่แซงมาวินได้หรือเปล่าโอ้โหตอนนี้อดิศักดิ์แซงพีรวัฒน์ตะวันทงขึ้นมาแล้ว เอาละครับรอบท้ายๆของการแข่งขันแล้ว ตอนนี้ ทุกคนต้องเรียกว่ามีอะไรต้องงัดมาใช้ตอนนี้มาวินบุญอิดยังคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่หัตถไทยไล่ขึ้นมาแล้วครับ เอาละครับป้าย last lap ขึ้นมาจะดูซิว่ามาวินจะ โดนหัตถไทยแซงหรือเปล่าเอาละครับตอนนี้ หัตถไทยนี่มีอะไรต้องใส่ให้หมดแล้วรอบสุดท้ายของการแข่งขันนะครับ โอ้โหกรรมการในสนามนี่เรียกว่ามีทุกจุดนะครับเห็นไหมครับใส่เสื้อส้มๆนะครับทำให้พวกเราทุกคน ช่วยเหลือพวกเราทุกคนนะครับ โอ้โหตอนนี้มาวินบุญอินนี่เดินดีเหลือเกินนะครับ รอบสุดท้ายนะครับแม่ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดนี่ต้องมาได้โอ้โหหัตถไทยวันต่อตูดขึ้นมามาวินหนี หัตถไทยไล่ขึ้นมาเดี๋ยวดูกันนะครับ เอาละครับติดรถหน้าแล้วมาวินบุญอิดนายจะไปไหนหัตถไทยติดรถหน้าแล้ว แม่มาวินบอกอยู่ไม่ได้แล้วครับเปิดไฟขึ้นมานี่ขอทางนะครับผมต้องไปแล้วครับผม อยู่สถานการณ์อย่างนี้นี่แม่ไม่ค่อยดีแล้วก็หัตถไทยเสียบขึ้นมาในโค้งสุดท้ายนี่เองครับหัตถไทยอันดับหนึ่งมาวินบุญอิดอันดับสองแม่ ต้องไปดูพวกเขาอีกครั้งนะครับสามมิถุนายนนี้ครับ นำคุณผู้ชมมาดูการแข่งขันในรุ่นของ Open King นะครับแหมสาวๆ สวยเหลือเกินรุ่นนี้นะครับ เป็นการรวมตัวกันของรถยนต์ที่เป็นเครื่องแคมเดียวนะครับ Open King โอ เค หนึ่ง แล้วก็เครื่องยนต์แคมคู่ โอ เค สอง แล้วก็รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อ เพราะฉะนั้นนี่จะเห็นว่ามีรถสี่ล้อโผล่เข้ามาด้วย เป็นการแข่งขันในรูปแบบของ Open King นะครับใครจะเป็นคิงของรุ่นใดนั้นก็ต้องดูกันในสนามนี้ครับ เป็นสนามที่หนึ่งของปีนี้นะครับ รุ่นนี้นี่แม่ไม่ธรรมดานะครับ เก็บคะแนนสะสมนะครับ แล้วก็ชิงถ้วยพระราชทานซะด้วย อันดับหนึ่งยังคงเป็นของ อิทธิพลเตียเจริญนะครับ ตอนนี้นำขึ้นมาเลยครับ โอ้โห แต่ละคนนี่ชื่อเสียงเรียงนามไม่ธรรมดาทั้งนั้น ไมตรีแซ่เล้าไล่ขึ้นมา เอาละครับ กอบชัยจินตมรักษ์ไล่ขึ้นมาแล้วก็เจ้าเก่งครับ อดิเทพจันเป็นประสานครับ ตอนนี้แม่ขึ้นมาอยู่หัวแถวเหมือนกันนะครับ ซิดนีย์เดวิดอยู่เป็นสุขปตทนั่นแหละครับ แล้วก็วิสรุตปางทองในรุ่นของแคมเดียว โอ้โห กองเชียร์บกบกมือบอกไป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 ให้ได้ เอาละครับ รุ่นนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับ ใครไม่จำกัดมือด้วยนะครับ ใครที่มีรถอยู่นะครับ มาเลยครับ จะเป็นเครื่อง บี ยี่ เค ยี่ มาเลยครับ บี สิบห้า ก็มีรุ่นให้ลงได้นะครับ แคมเดียวจะทำมาเต็มถึง สองพันห้าร้อย ดีซีทำได้ทำมาเลย แคมคู่จะทำมา สามพัน ได้ทำมาเลย เพราะฉะนั้นเรียกว่า Open King นะครับ ใครจะเป็น King ในรุ่นใดนั้นมา มาติดตามดูกันนะครับ ตอนนี้ในส่วนของขับเคลื่อน สองล้อหน้าแคมเดียวนั้นอันดับหนึ่งเป็นของบอยขจรศักดิ์อยู่ อันดับสองเป็นของใครเอ่ย อ่ายังไม่เห็นนะครับ ตอนนี้ไล่กันขึ้นมาอยู่คู่หน้านี่เป็นอิทธิพลเตียเจริญนะครับ แล้วก็อนุวัฒน์เกียรติรามฤทธิ์นะครับ ไล่กันอยู่นะครับ ตอนนี้แต่ละคนก็มาพยายามหาทางไปหาทางวิ่ง เห็นไหมครับ Open King นี่อินเทก้าก็ลงได้นะครับ เรียกว่ามีรุ่นให้ลงแล้วก็อัลเทซ่านะครับก็ลงได้เพราะว่าเขากำหนดเพียงแค่ว่าเป็นเครื่องแคมเดี่ยวหรือแคมคู่นะฮะ เอ็น เอ นะครับจะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าหรือล้อหลังเขาไม่จำกัดครับรุ่นนี้ เพราะฉะนั้นมีรถอะไรมาลุยกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับยางที่ใช้นะครับต้องเป็นยางที่ อยู่ในกติกาครับรุ่นนี้ก็ถือว่าใช้ยาง เอ็น ที ศูนย์หนึ่ง ของ Nitto Thai นะครับเป็นยางที่ขับสนุกเหลือเกินนะครับโอ้ตอนนี้เกิดปัญหาแล้วครับเดวิดอยู่เป็นสุขช้าแล้วช้าแล้วโอ้โหหัดไทยใจวันมานี่ติดเป็นพวงเลยครับตอนนี้โอ้โหเดวิด ไปก่อนแล้วฮะเดวิด เอาละครับตอนนี้หัดไทยใจวันกำลังหนีไมตรีแซ่เล้า หัดไทยเดินแม่มาสิมาดิหัดไทยบอกรถเวลาขับเคลื่อนสี่ล้อออกตัวนี่ออกตัวไปแล้วนี่หัดไทยบอกแพ้แค่ตอนออกตัวแต่ถ้าออกตัวไปแล้วนี่สู้ได้หมดละ ตอนนี้อิทธิพลเตียเจริญยังคงเป็นคันนำโอ้โหเอาละครับเห็นไหมครับมาวินบุญอิดหนีการไล่ล่าของวิศรุตปางทองแล้วก็คมกิจเลิศล้ำประเสริฐกุลอยู่นะครับ เอาละครับโอ้โหกำลังสู้กันอ้าวขออภัยครับเมื่อกี้คมกิจเนี่ยเป็นณัฐพงษ์เลิศล้ำประเสริฐคุณผู้พี่นะครับณัฐพงษ์กับคมกิจนี่เขาใช้รถคันเดียวกันนะครับแต่แข่งกันคนละรุ่นครับรุ่นนี้พี่ชายเป็นคนขับนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับอย่างรุ่น Open King นี่สตาร์ทแค่สี่คันนะครับเงินรางวัลนี่เลขห้าหลักนะครับ แม่ไม่ธรรมดานะครับจะแคมเดียวแคมคู่แยกถ้วยตั้งหากนะครับเรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับอิทธิพลเตียเจริญแล้วก็ด้านหลังนี่ใครครับ หัตไทยชัยวันครับหัตไทยชัยวันไมตรีแซ่เล้ามาวินบุญอิด คมกิจอ่าณัฐพงษ์เลิศธรรมเสริฐกุลนะครับวิสุทธิ์ปางทอง เรียบร้อยกันไปครับสำหรับ Open King เราไปดูอีกหนึ่งคาขับที่น่าจับตามองนะครับคนเล็กหัวใจใหญ่นะครับ สีเจ็ดนะครับเป็น ไดฮัตสุมิรานะครับ ที่เขาเรียกกันว่าเคคานะครับในญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเคคาขับโอ้โหสตาร์ทขึ้นมานี่แม่ทั้งหมดสิบห้าคันครับเทพฤทธิ์แซ่อึ้งวิชัยเลาะมินกิติชมสมุทรนะครับ ชัดพลนนทวราพัฒน์สราวุธสมเชื้อนะครับโอ้โห สี่ห้าคันแรกนี่ไล่กันมาไม่ธรรมดาแล้วเกินนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งกลุ่มนะครับเป็นราเมศสายันปกรณ์กิติภัทรพงษ์ชัชวานแล้วก็มีน้องผู้หญิงด้วยนะครับ นางสาวกวินทรานะครับแล้วก็จรัญศรีสุขแม่เป็นรถที่สวยๆนะครับแข่งกันได้เหมือนกันนะครับรถพวกนี้นี่เขาเห็นเขาเล็กๆอย่างนี้นี่โรบาครบนะครับชุดแข่งมีนะครับสีนี่แม่เจ็บปวดเหลือเกินนะครับเป็นรถที่ ให้ถึงความประหยัดแล้วก็ใช้งานได้บนถนนแข่งขันได้จริงนะครับอ้าวโอ้ย แม่เกิดอะไรกันดูภาพ slow motion ครับไม่ธรรมดาครับมาเห็นไหมครับความแข็งแรงของไดฮัตสุมิราครับ ไม่ธรรมดาครับปลอดภัยครับคุณผู้ชมครับแข่งในสนามนี่ไม่ต้องกลัวครับปลอดภัยแน่นอนเห็นไหมครับถอยออกมาได้ ไปต่อครับแม่ไม่ธรรมดาครับ ชนในสนามนี่มีกองยางนะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องตกใจนะครับมีกองยาง ปะทะกองยางไปก็เรียกว่ารถอาจจะมีร่องรอยกัน บุบเล็กๆน้อยๆแต่ก็แข่งต่อนะฮะแข่งต่อขึ้นมาได้นะครับเอาละครับรถพวกนี้นี่ไม่ธรรมดานะเป็นเครื่องเทอร์โบซะด้วยนะครับเรียบร้อยครับเทพฤทธิ์แซ่อึ้งวิรชัยล้อมินแล้วก็กิติชมสมุทรครับเรียบร้อยกันไปครับ กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องกับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ Racing Car Thailand สนามที่ สาม พบกับไฮไลท์ของการแข่งขันในรุ่น Nitto สาม เค All New Isuzu One Make Race ที่มีเหล่าดาราเข้าร่วมการแข่งขันอาทิตุ้ย เอ เอฟ โดมแบ็กวินิลา ปิดท้ายด้วยกองทัพรถแข่งมากกว่า สี่ร้อย คัน วันอาทิตย์ที่ แปด กรกฎาคมนี้ ณ สนามแก่งกระจานเซอร์กิตจังหวัดเพชรบุรี
Blessed are the days when life is intent and clear.
มาดูนะครับรถที่เรียกว่าเป็นรถที่ใกล้ตัวที่สุดนะครับ เอฟ สิบเอ็ด นะครับเป็นรถกระบะนะครับเป็นรถปิกอัพสตาร์ทอันดับหนึ่งเป็นของบอยขจรศักดิ์ณสงขลาตามมาด้วยวรพจน์บุญช่วยเหลือสายพินอินพุ่มเอาแล้วครับไฟเขียวขึ้นมาแล้วครับโอ้โหมี All New นะครับอาวิโรจน์ศิรินวรชัยอีกหนึ่งคนนะครับแม่ใช้ All New เลยครับตัวใหม่เลยนะครับโอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับผู้ชมครับมันครับโอ้โหฝูงกระบะออกมานี่แม่ไม่ธรรมดานะครับรุ่นนี้นี่แม่อวิโรจน์นี่เป็นรถในรุ่นของ Turbo Standard นะครับ เพราะฉะนั้นนี่อันดับเรียกว่าต้องต้องถูกลูดลงมาหน่อยครับแต่ว่าอวิโรจน์นี่ก็ทำเวลา qualify ได้ดีเหลือเกินนะครับในรุ่นของ Turbo Standard แต่เวลาแข่งนี่แม่เจอเทอร์โบหนักๆอวิโรจน์นี่ทำรถเพิ่งเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นสนามแรกนี่ยังยังครับเป็นตัว All New นะครับเอาละครับวรพจน์บุญช่วยเหลือแม่ขึ้นมาแล้วครับ แม่ อันดับหนึ่งนะครับรายการ Ten Truck Secret of the Year เมื่อปีที่แล้วนะครับวรพจน์บุญบุญช่วยเหลือนี่คว้าไป ร่วมแสนนะครับแม่ในการแข่งขันรุ่นนี้นะครับใครที่ใช้รถ Isuzu ก็จะชิงถ้วย Isuzu Full Race อีกหนึ่งถ้วยนะครับซึ่งมีทั้งเงินรางวัลแล้วก็ศักดิ์ศรีเกียรติยศซะด้วยเพราะฉะนั้นนี่เข้ามานะครับใครที่มีรถในรูปแบบของการแข่งขันของรถกระบะอยู่นะครับมารวมตัวกันเยอะๆให้ได้นะครับโอ้โหตอนนี้วรพจน์บุญช่วยเหลือ ตัวหน้าหน้าหน้านี่ทำเต็มทั้งนั้นครับแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาครับโอ้วรพจน์บุญช่วยเหลือนะครับ แม่จากเอลฟนะครับอีซูซุแม่ส่งเข้าประกวดเลยนะครับตอนนี้วรพจน์อันดับหนึ่งอันดับสองนะครับขจรศักดิ์ณสงขลานะครับปตทส่งเข้าประกวดอันดับสามนะครับสายพินอินพุ่มจาก ที ดี Racing นะครับคนที่ลืมไม่ได้หนึ่งคนก็ไพฑูรย์ธรรมศิริกุลครับโอ้โห ตอนนี้ไพฑูรย์ขึ้นมา แทนสายพินอินพุ่มแล้วเอาแล้วครับบอยขจรศักดิ์แทงขวาได้หรือเปล่าแม่วรพจน์หนีบลายอยู่นิดนึงครับเอาแล้วครับวรพจน์บุญช่วยเหลือหนีบอยขจรศักดิ์ไล่มันแล้วครับตอนนี้โอ้โห โอ้โห เอส หนึ่งนี่ตัดพยายามจะตรงที่สุดนะครับวรพจน์บุญช่วยเหลืออันดับสองบอยขจรศักดิ์อันดับสามนี่ไพฑูรย์ธรรมศิริกุลเอาแล้วครับไพฑูรย์นี่บิดรถเข้ามาเลยครับโอ้โหนี่เป็นกลุ่มที่สองยังไล่กันไม่เลิกครับตอนนี้สุดทางตรงลงเขาวรพจน์บุญช่วยเหลือโอ้โหบอยขจรศักดิ์บอยขจรศักดิ์นี่ แม่ชวนทะเลาะเลยครับตอนนี้แม่บอยขจรเสียบซ้ายแทงขวามีทุกดอกครับแม่เอาละครับโอ้โหมันจริงๆครับโอ้โหวรพจน์บุญช่วยเหลือน่าจะมีปัญหาแล้วครับตอนนี้บอยขจรศักดิ์แทงสวนขึ้นมาอย่างนี้นี่แม่วรพจน์น่าจะมีปัญหาครับตามมาด้วยไพฑูรย์ธรรมสริกุลครับไพฑูรย์นี่โอ้โหไล่ขึ้นมาแล้วครับออโต้ริชนะครับไพฑูรย์นี่ทำเกี่ยวกับเรื่องราวของรถยนต์นำเข้าเกี่ยวกับ รถสวยๆนะครับแม่ แกนำเข้ากันมาอยู่แถวรัชดานั่นแหละครับ เอาละครับตอนนี้สายพินินพุ่มจาก ที ดี Racing นะครับโอ้ ที ดี Racing นี่เป็นอู่ที่แม่เข้าใจเรื่องราวของเครื่องยนต์ดีเซลได้ดีเหลือเกินนะครับทำปั๊มหัวฉีดดันรางนี่แม่เขาเก่งเหลือเกินนะครับ ตี ที ดี Racing นะครับ เอาละครับตอนนี้วรพจน์บุญช่วยเหลือยังคงวิ่งได้อยู่แต่ว่า drop ลงมาสักหน่อยนึงครับรถน่าจะมีปัญหาแล้วครับตอนนี้ไพฑูรย์ธรรมกุลบอกอยู่ไม่ได้แล้วผมขึ้นมาไล่เองครับออโต้ริส ไล่ขึ้นมานะครับตอนนี้ไพฑูรย์โอ้โหเดินเต็มคันเร่งแม่แต่ถ้าสะบัดซ้ายสะบัดขวาอย่างนี้ยังไม่ดีนะครับทำให้เวลามันเสียไปนี่เป็นกลุ่มของคลาสซีครับภัทรโชคสิริพัฒน์นะครับไล่อยู่กับเฉลิมพลผลลูกอินนะครับโอ้ยกลุ่มนี้ก็ไม่ธรรมดาอีกหนึ่งกลุ่มเหมือนกันนะครับแม่แต่ละคนนี่ขับกันโอ้โหนี่ครับจากทักษิณเฮดเดอร์เทอร์โบแล้วก็หนองจอกเทอร์โบครับไล่กันขึ้นมาครับเอาละครับเจ้าแจ็ค ขับให้หนองจอกเทอร์โบก็หนีนะครับจาก ที ดี Racing ครับ เดชรัตน์กุลแพทย์ก็เป็นอีกหนึ่งคันในรุ่นของ Turbo Standard นะครับ โอ้มันแล้วครับรุ่นนี้ใครที่แหมมีรถพวกนี้อยู่แล้วก็อยากจะเข้ามาร่วมงานคันนี้ยินดีต้อนรับเลยครับเข้ามาในสนามนะครับ มีทั้งศักดิ์ศรีเกียรติยศเงินรางวัลนะครับเลขนี่ระดับห้าหลักกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหสู้กันสุดยอดเลยครับรุ่นนี้ รอบสุดท้ายของการแข่งขันแล้วบอยขจรศักดิ์ขึ้นมาเป็นคันนำน่าจะ เก็บคะแนนสนามแรกไปก่อนนะครับใครที่ยังไม่มานี่รีบมาเลยนะครับรุ่นนี้นี่แม่ เรียกว่า ศักดิ์ศรีแชมป์นี่ปลายปีนี่โอ้โหก็ชิงกันหลักแสนนะครับ เอาละครับบอยขจรศักดิ์กำลังจะวิ่งเข้าไปรับธงหมากรุกในรายการ Nitto สาม เค Racing Car Thailand สนามที่หนึ่งแชมป์ในรุ่น เอฟ สิบเอ็ด นะครับเป็นของบอยขจรศักดิ์ณสงขลาและก็ตามมาด้วยไพฑูรย์ธรรมสิริกุลสายพินอินคุ้มนะครับ ไปดูการแข่งขันในรุ่นของ ซี ยี่สิบ กันต่อนะครับแม่เป็นการรวมตัวกันของน้องๆสายชลบุรีอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่น่าจับตามองมากๆครับกลุ่มนี้นี่ก็แถวยาวเหยียดเหมือนกันยี่สิบกว่าคันนะครับเรียกว่ามีรถอะไรก็ลงมาแข่งกันนะครับในกลุ่มของชลบุรีนี่เขาแม่เรียกว่า มีการแยกออกเป็นเป็นหลายสายเหลือเกินนะครับ ชุดนี้นี่เป็นของเอ่อเรียกว่า ระยองหน่อยๆแล้วนะครับติดไปทางฝั่งนู้นนะครับแต่ก็ยังอยู่ในจังหวัดชลบุรีอยู่นะครับรวมตัวกันเอาแล้วครับ สี่ยี่สิบ นี่มีรถถึงทั้งหมดยี่สิบแปดคันนะครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกันโอ้โห เห็นไหมครับมีกระบะด้วยนะครับมีกระบะอีกหนึ่งคันนะครับมาวิ่งนะครับโอ้โหเห็นไหมครับเป็นน้องๆในกลุ่มของคาขับก็เรียงแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแข่งในสนามนี่ ถ้าเป็นกลุ่มเพื่อนกันนี่เขาก็จะยัง ให้กันไปนะครับค่อยๆถ้อยทีถ้อยอาศัย กันนะครับเรียกว่าใครมีอะไรก็ลงมาแข่งกันได้นะครับ ทุกคนมาร่วม กันในสนามมารวมตัวแล้วก็มีรถอะไรก็มาแข่งกันนี่เป็นของกลุ่มพวก อี โว นะครับ เขาจะอาศัยช่วงตอนเช้านะครับเช้าๆของวันอาทิตย์นะครับเป็นช่วงของการประลอง ฝีมือเพื่อที่จะเตรียมรถไว้แข่งกันในช่วงบ่ายนะครับสำหรับน้องๆคลับใดที่รวมตัวกันได้นะครับมากกว่าสิบห้าคันขึ้นไปนี่แหมมาเลยครับมาวิ่งแข่งกันในสนามนะครับ เรียกว่ามาทดสอบรถที่เราตกแต่งกันนะครับว่าแหมใส่โช้คแล้วใส่ล้อแม็กใส่ยางแล้ว